One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะ มาถึงตอนเมาท์มอยหอยสังกันต่อเนาะครับพี่น้องป้องปายค่ะ มาถึงตอนเทยไทยต้องออกงานสังคมครั้งแรกนะครับเป็นงานใหญ่นะครับ ประจำของครอบครัวแฟนของโตโต้เองเนาะค่ะ 2 ปีแรกที่โตโต้เพิ่งมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์มาอยู่กับแฟนคนนี้เนาะค่ะ ปี 2018 พอดีนะคะ งานครบรอบแต่งงาน พ่อปู่แม่ย่าหรือพ่อของแม่แฟนนะครับพี่น้องป้องปายค่ะ เขาแต่งงานกันครบพอดี 50 ปีเนาะค่ะ เขาจัดงานใหญ่มากนะคะ ตอนนั้นยังบ่มีโรคระบาดเนาะค่ะ จัดงานเชิญแขก 150 ถึง 200 คนพุ่นเด้อครับพี่น้องป้องปายค่ะ แต่โชคดีว่าโตโต้ได้ไปเรียนแล้ว 1 ปีเนาะค่ะ ไปเรียนที่โรงเรียนมาแล้ว 1 ปีก็เลยรู้นิดนึงว่าการเข้าสังคมของฝรั่งเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์เป็นแบบใด ครูเขาก็สอนให้เรา กล้าสู้หน้าคน กล้าเข้าสู่สังคม เขาบอกว่าคนเอเชีย ยิ่งคนทางไทยแลนด์ส่วนมาก จะเดินจะเหินส่วนมากเพิ่นบอกว่าก้มหน้าก้มตาเนาะค่ะ บ่แม่นอายได้ว่า แต่ว่าเฮาส่วนมากเฮาสังคมแบบนอบน้อมถ่อมตนจังซี่นะ ครูเพิ่นก็บอกโตโต้นะ ว่าให้พยายามเชิดหน้าชูตาเงยหน้าเงยตานิดหนึ่งนะคะ เราจะมั่นใจมาจากเมืองไทย 100%ในความคิดโตโต้เด้อค่ะ ถ้าเรามาอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตในเมืองนอกในสังคมแบบนี้ทุกวันนี้นะคะ เราต้องมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นไปอีก 150%พุ่นเด้พี่น้องป้องปายค่ะ อันนี้คือความคิดโตโต้นะคะ แล้วแต่ไผสิคิดแบบใดเนาะค่ะ มื้อนั้นนะคะ โตโต้กับแฟนก็ไปแต่เช้าเลยแต่ว่างานเพิ่นอีหลีน่ะสิเริ่มช่วงบ่ายนะคะบ่ายโมงตรงนะคะแต่โตโต้กับแฟนก็ไปถึงบ้านพ่อปู่แม่ย่า10 โมงเช้านะคะได้ก็ไปเตรียมตัวเตรียมอะไรกันเนาะค่ะ ทีนี้ก่อนสิไปบ้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องปองไปขาโตโต้ก็คิดยากนะคะคิดยากอยู่ 3-4 มื้อก่อนสิฮอดมื้องานนะอุ๊ยฉันสิแต่งตัวจังใดดีจังใดดีนะแต่โชคดีว่า มีความที่เจ้าของเป็นคนสิมักแต่งตัวเป็นทุนอยู่นิดนึงนะครับพี่น้องขาก็เลยพอได้หานั่นมาแมทอันนี้หานี่มาแมทอันนั้นใส่รองเท้าสีนี่กางเกงสีนี่เสื้อตัวนั้นเสื้อตัวนี้ แล้วแฟนโตโต้ก็หามาให้จังซี่นะคะ แต่ฝรั่งเขาไม่ได้นี่ยากเพราะว่าแฟนโตโต้เขาก็ถือว่าเป็นคน ที่คนเขารู้จักแกเยอะอยู่แล้วหรือว่าได้เข้างานสังคมพวกนี้บ่อยอยู่แล้วนะครับพี่น้องป้องไปค่ะโตโต้ก็เลยโอ๊ยตายห่าแล้วไปปล่อยไก่ตัวใหญ่ซะเนาะไปปล่อยไก่โจรซะเนาะเสียจังใดดีเนาะพี่น้องคะ แต่ว่าก็แต่งค่ะ ก็คือจังเห็นในรูปนี่เด้อค่ะรูปที่โตโต้ไตเติ้ลขึ้นมานั่นล่ะถ่ายกับรูปพ่อปู่แม่ย่ากับครอบครัวพ่อปู่แม่ย่า หรือว่าอาจจะมีในงานน้ำน้อยหนึ่งนั่นแหละค่ะตามไตเติ้ลขึ้นมาแรกๆนะครับก่อนที่จะมานั่งคุยกันเนาะค่ะ ตื่นเต้นค่ะ และนี่ก็คือบทพิสูจน์ของเราอีกบทหนึ่งอยู่เด้อค่ะพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นก็เบิ่งโตโต้นำนะคะ นางนี่สิมาเป็นเมียเป็นแฟนเขาเป็นลูกสะใภ้ฉันนี่ย่ำไปเข้างานสังคมกับฟงกับแฟนไปปล่อยไก่บ่เฮ็ดให้เสียหน้าเสียตานู่นนี่นั่นหรือบ่ว่าซั่นว่าประมาณนี้อยู่เด้อค่ะ เขาก็สิคิดเนาะเฮาคิดไปเองหรือบ่ก็บ่รู้นะคะแต่ครอบครัวทางพ่อปู่ของโตโต้เองก็มีพี่น้องตั้ง9คนเด้อค่ะเพิ่นก็เชิญกันลาดญาติหลานเหลนหล่อน ผู้นั้นยั่งผู้นี้บ่ยั่งกับว่าเป็นหยังเชิญลูกเชิญหยังมานะคะ เชิญเยอะมากแล้วฝั่งแม่นี่ก็เยอะค่ะพี่น้องป้องไปค่ะเฉพาะครอบครัวฝั่งโตโต้นี่ กะเพิ่นก็6คนพี่น้องแล้วระบาดนี่คู่เขยคู่หยังเราก็หลานเหลนหล่อนเพิ่นหมดนะคะเป็นงานใหญ่อีหลีนะคะ เพราะว่าเพิ่นจองร้านอาหารโซนข้างในโซนข้างนอกโอ้ยโรงใหญ่มากคนเยอะมากครับพี่น้องค่ะ ทีนี้โตโต้ก็ไปนะคะก็แต่งโตไปนั่นแหละก็ถึงกล้ากลัวถึงตื่นหน้าตื่นหลังนะคะ คือบ้านนอกเข้ากรุงแด้ก็ว่าได้นะครับตื่นในความคิดอยากอายนั่นแหละค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราได้ไปเรียนภาษาหน่อยหนึ่งแล้ว ที่โรงเรียนนะครับพี่น้องป้องไปค่ะได้ไปได้ภาษาพื้นๆนะคะได้สวัสดีได้ขอบคุณได้ฮัลโหลได้ทักทายเฮารู้ขึ้นมาบ้างแล้วนะคะเฮาก็จำเอาเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งโตโต้ก็ถามครูพร้อมนะคะ การนี่การนั่นอันใดเฮาบ่อายครูเนาะค่ะเฮาก็สิได้วิชาหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ วันนั้น ช่วงเที่ยงเที่ยงครึ่งนะคะ พวกเราก็ไปถึงโซนร้านอาหารโซนสวนด้านหลังนะคะเขาจัดงานก็จัดดอกไม้สวยงามเหมือนกันนะคะ งานเมืองนอกแล้วก็เป็นโซนอาหารก็จะเป็นโต๊ะยาวเหยียดเลยนะคะ อาหารการกินเขาจะเป็นสไตล์บุฟเฟ่ซะส่วนมากแล้ว พวกเสิร์ฟก็จะเป็นเสิร์ฟพวกเค้กพวกชากาแฟต่างๆนะคะ ก็จะมีพนักงานบริการเนาะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ลูกทุกคนลูกสะใภ้ลูกเขยอะไรต่างๆเขาจะยืนเป็นแถวนะคะ คนละฝั่งกัน พ่อกับแม่ก็จะยืนคู่ประตู คนละข้างนะคะ พวกเราก็จะยืนต่อกันไป เพราะว่าญาติพี่น้องมาแต่ละคนนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะจับมือกันเนาะค่ะ แต่ว่าหันญาติฉันเป็นผู้หญิงโตโต้กันในนามว่าไม่ยิ่งนะคะ ลูกสะใภ้นะคะ ผู้หญิงส่วนมากเขาจะหอมกัน หอมซ้ายหอมขวาแล้วหอมขวา หอมซ้าย จุ๊บจุ๊บสามครั้งนะคะสามครั้ง ขวาซ้ายขวาแล้วก็จบนะคะเฮาก็ท่องไว้นะคะสิเอียงทางใดก่อนทางใดก่อนเพราะว่า อย่างพี่สาวน้องสาวของแฟนพวกนี้เขาก็รู้กันอยู่ก็ไอ้นี่อยู่ค่ะ แต่บางคนเขาก็อยากทักทายแฟน เราแล้วเพราะว่า แฟนโตโตขึ้นชื่อเป็นพวกเกย์พวก แบบนี้นะคะกันในนามผู้หญิงอยู่แล้วนะคะเขตคือผู้หญิงเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกผู้ชายก็แค่จับมือนะคะ จับมือ shake hand ซื่อๆนะคะ ยินดีด้วยนะ พ่อแม่ของเธอครบรอบแต่งงาน 50 ปีเขาจะเราก็ต้องยืนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็พอได้หน่อยนึงคือว่า ยิ้มสยามค่ะ เรารอยยิ้มสยามของเฮาไปนี่แหละค่ะเฮาจะอายบ่เขินเฮาก็ยิ้มอย่างเดียวนะคะ ยิ้มสู่นะคะ เมิดงานนั่นคนเกือบ200คนมีนางคนเดียวนะคะ เอเชียทั้งงานนะคะ นางยิ้มเราก็เป็นที เราก็โต๊ะครอบครัวเป็นโต๊ะใหญ่อยู่กลางนะคะ อยู่กลางลานใหญ่เลยครอบครัวก็จะนั่งอยู่ตรงกลางนะคะ พวกญาติๆพวกพี่น้องที่แขกเหรื่อเขาก็จะ นั่งรอบๆนะคะ เขินเขินมากพี่น้องป้องปายขาก็ยืนนะคะ ยืนจนขาแข็งพุ่นละค่ะแต่ว่าคนเข้ามาในงานกันครบเนาะค่ะ เพื่อเอาดอกไม้เอาของขวัญเอาหยังมาให้พ่อปู่แม่ย่าบางครั้งโตโต้ก็ซอยเพิ่นต้องหิ้วนั่นหิ้วนี่ไปเก็บเพิ่นสิมีส่วนให้เก็บของขวัญเนาะค่ะ ก็นั่นล่ะค่ะรับแขกงานแรกของเฮาล่ะครับพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นก็สิซ้อมนางอยู่ดอกติว่าเฮาสิเข้าสังคมได้บ่เฮาก็บ่อายนะครับ อย่างน้อยก็คือแฟนเราก็ให้กำลังใจเราเธอก็ไม่ต้องอายหรอกนะ เพราะว่าวันข้างหน้า ถ้าเธอจะมาอยู่กับฉันงานไม่ใช่ไม่มีงานไม่ใช่ว่ามีแต่เพราะงานแรกงานนี้เท่านั้นนะคะ งานต่อไปของน้องของพี่ของใครเราก็ต้องได้ไปร่วม แล้วก็เวลานู่นเวลานี่งานพิเศษคนเพื่อนฝูงแต่งงานในวงสังคมเราก็ต้องไป ก็เขินอยู่ดอกพี่น้องคะแต่ว่าอดเอาเนาะคะบอกเจ้าของว่าต้องสู้เด้อโตโต้เอ้ยเฮามาเข้าสังคมแล้วเฮาต้องเรียนรู้ไปเฮาต้องสู้พ่อปู่แม่ย่าก็เหลือบตามองนางอยู่ว่าเป็นแบบใดแบบใดนะคะ หั่นเค้กหั่นหยังคือกันหลังจากรับแขกแล้วนะคะพี่น้องเพิ่นก็เบิ่งเบิ่งโตโต้เพราะว่าแฟนโตโต้คนนี้เขาเคยมีแฟนฝรั่งด้วยกันไง 20-30 กว่าปีที่เขาอยู่ด้วยกันมานะคะเขาก็ออกงานด้วยกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะเขาก็ไม่เป็นไรเนาะเขาฝรั่งด้วยกันทีนี้ เราก็อายุห่างกับแฟนเยอะแล้วก็ไปงานใหญ่ครั้งแรกเราก็ตื่นเต้นนี่แหละค่ะเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะอีกเรื่องหนึ่งสำหรับบทพิสูจน์ลูกสะใภ้ทางฮอลแลนด์ของโตโต้นะคะ ว่าเป็นจังใดนะคะก็ตื่นเต้นพอสมควรนะคะไปนั่งบาดนี้เขามาเสิร์ฟเค้กเสิร์ฟหยังเขาเสิร์ฟเป็นรอบนะคะบ่แม่นว่ากินสาวเดียวคือบ้านเฮาบ่แม่นว่าตักมาได้ กองโจโก้สาวเดียวไว้ถ้ากินนะคะถ้าโตโต้อยู่บ้านโตโต้ก็เฮ็ดกินตักรอบเดียวกินอันนี้เสร็จแล้วก็กินอันอื่นต่อนะคะแต่อันนี้ไม่ใช่เสิร์ฟชากาแฟเสิร์ฟเค้กเสร็จแล้วก็เสิร์ฟซุปเสิร์ฟนั่นเสิร์ฟนี่นะครับพี่น้องป้องปายขาเฮาก็แฮงตื่นอาหารก็แฮงบ่เสิร์ฟเทีเดียวก็แล้วเนาะสิได้กินสาวเดียว ทีนี้คนก็ไปตักนะคะเขาก็ญาติพี่น้องไปตักก่อนเป็นบุฟเฟ่ใหญ่นะคะเราก็ไปตักเนื้อตักอะไรก็ไปต่อแถวกันนะคะไปต่อแถวตักนำเพิ่นให้ญาติพี่น้องตักก่อนแล้วบัดนี้พวกแขกเขาจังเริ่มตักเริ่มหยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะ ก็โอ้ยอย่างตายออกนะคะเหี่ยแตกสะสะอยู่เด้อคิดไปอย่างหนึ่งก็ได้นะคะถึงตื่นเต้นถึงอดถึงยิ้มถึงหยังหลากหลายอารมณ์นะคะพี่น้องป้องไปค่ะแต่ว่าก็โชคดีอยู่ค่ะพี่น้องของแม่ของพ่อเพิ่นกะ เพราะว่าฝรั่งหลังจากเขากินอาหารกันเสร็จนะคะเขาก็ให้นั่งคุยกันกินกาแฟกินอะไรทีนี้เขาก็เริ่มสลับโต๊ะกันนะครับพี่น้องครับประเภทนี้เขาสลับโต๊ะกันเพราะวันบ่มีอีหยังตอนนั้นก็ยังบ่มีโรคระบาดเนาะค่ะ สลับกันพอปู่ไปนั่งพุ่นแม่ย่ามานั่งฟี่แฟนโตโต้ก็ไปคุยกับไอ้แม่ป้าคุยกับพ่อลุงเพิ่นสิย่างสวนกันบาดนี้เพิ่นสิเปลี่ยนกันมานั่งนะคะบาดที่นี่ ตายตายตายบาดพ่อปู่แม่ย่าพวกไอ้พี่สาว พ่อปู่น้องสาวพ่อปู่ก็มานั่งกับโตโต้นะคะตามรูปที่ผ่านมาก็สิเห็นอยู่นั่นแหละค่ะเอื้อยปู่เอื้อยแม่ก็มาเว้านำนะคะโชคดีว่าสิได้ภาษาเพิ่นๆอยู่เพิ่นหัวโชคดีว่าเพิ่นเขาเว้ากับโตโต้โตก็หัวไปเว้าไปก็ว่าดีอยู่เข้าใจอยู่ค่ะเฮารอยยิ้มอย่างเดียวเธอเป็นคนประเทศใดเธอเป็นจั่งใดเธอพ้อกันกับแฟนเธออยู่ไสพ่อปู่แม่ย่าเพราะว่าฝรั่งส่วนมากนะถ้าไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นญาติคิงๆนี่สิบ่ใครฮู้จักเรื่องลึกๆกันเด้อค่ะพี่น้องป้องปายค่ะก็เพิ่นเพิ่งเห็นเฮาครั้งแรกนะคะ ว่าเฮามาเป็นสะใภ้บ้านนี้แต่ยามใดเธอมาอยู่โดนเราไปหยังจังซี่เพิ่นก็มาถามแต่ว่าเฮาก็รอยยิ้มสยามนี่แหละค่ะสยามเมืองยิ้มของเรานี่แหละค่ะไปสู้กับ ชาวฝรั่งเขาได้นะคะพี่น้องป้องปายค่ะ กว่าสิมานั่งเจินเทินอยู่มื้อนี้นะคะ มื้อนั้นนะโอ้ยมองไปแล้วอยากหัว คืออยากหัวแต่ว่ากะเฮาก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วเนาะจั่งใดเฮาก็ตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่พี้แล้วเฮาก็มาใช้ชีวิตกับแฟนเฮาวันข้างหน้าเฮาต้องเข้าสังคม นี่ล่ะค่ะการเรียนรู้การเข้าสังคม การเข้าพบปะผู้คนของเมืองนอก ว่าเขาเป็นแบบไหนเฮาก็คอยเรียนรู้ไปเนาะค่ะ การมาใช้ชีวิตอยู่พี้บ่คือตกตอนเฮานั่งเป็นมาดามเจินเทินอยู่เมืองไทยนะคะ บาดเฮามาอยู่พี้เฮาต้องเข้าสังคมต้องไปพุ่นไปพี้ต้องไปหาหมอ หมอฟันหมอประจำตัวไปตลาดตะลีไปซูเปอร์ไปใช้จ่ายต่างๆเฮาต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตของนี่เนาะค่ะ เข้าเมืองตาหลิ่วเราก็หลิ่วตาตามแต่ก็อย่าหลิ่วมากเพราะมันจะทำให้เราตาเอียงตาเขเนาะค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ละบทพิสูจน์บทหนึ่งนะคะแม่ย่าก็ยังนี่อยู่เด้อค่ะย่าก็ยังโทรมาก็ยังว่าโทรมาบอกแฟนนะคะฉันบ่คิดว่าเขาสิอันเข้ากับพวกเอื้อยพวกน้องฉันได้ปานนั้นเด้อเขาเว้านัวหัวมันม่วนกันหัวเต๋อหัวเตินเห็นหน่อยเอื้อยฉันว่าเขาก็ดีเขาน่ารักดีจังสั่นจังซี่นะคะ นี่แหละค่ะบทหนึ่งบทพิสูจน์ลูกสะใภ้เทยไทยนะคะว่าเป็นแบบใดเป็นตาเข้าสังคมกับเพิ่นได้บ่นะคะเฮาก็วางโตเนาะค่ะนิดหนึ่งถ่อมโตนำเฮาก็ได้คำว่าถ่อมโตเอ่ยคำว่ายิ้มสยามจากบ้านเฮานำก็เลยเฮ็ดให้ผ่านมื้อนั้นมาได้นะคะพ่อปู่แม่ย่าเฒ่าซุมื้อนี้ก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกว่าถามแฟนโตโต้ก็โตโต้ก็ถามอยู่ว่าเป็นจั่งใดพ่อเธอแม่เธอฮักฉันหลับไปเป็นจั่งใดบ่รู้ฉันก็บ่ได้ถามเขาแต่เราเบิ่งเขาก็ส่งดีๆแล้วล่ะเขาก็เงียบๆดีๆเขาก็เว้ามีแต่เรื่องดีๆถึงเธอก็โอเคค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับบทลูกสะใภ้นะคะสำหรับปู่ย่าพิสูจน์นางก็จบไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าค่อยว่ากันใหม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะทีแรกว่าจะไปนั่งถ่ายอยู่ระเบียงบ้านค่ะทีนี้เสียงรถก็ดังเกินไปก็เลยได้เห็นตามภาพไตเติ้ลขึ้นมาหน่อยหนึ่งระเบียงบ้านนางเนาะค่ะพี่น้องป้องปายค่ะอากาศก็กำลังดีเนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมาขอบพระคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ